สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังเมื่อบ้านเนาะ เมื่อบะเมื่ออันนาสาววัน เพราะว่าเรานัดกันเมื่อคืนนี่สิไปหาเห็ดพี่น้อง อยู่บ้านแม่เฒ่าสาวซื่นเนาะ ผู้ละอยู่บ้านสองคอนก็ไกลเติบไปนี่ ประมาณ สิบกว่ากิโลพู้นละ สิบกว่าหลักเนาะ เกือบซาวพู้นบ่จัก ประมาณซาวนี่ล่ะเพราะมันก็ไกลเติบ ก็เลยว่าพากันไปแต่เช้าพี่น้อง เราตื่นตั้งแต่ตีสามลุกมานึ่งข้าว แล้วก็อุ่นแนวกินแล้วก็แต่งเอาเครื่อง แต่งเอาไปเบิดเนาะน้ำในข้าวไปกินอยู่ป่า แต่ตอนนี้กำลังมาสู่สวรรค์เพราะว่าเราอยู่บ้านห้วยม่วงเลย คันสิไปลาดกันอยู่ปากซ่องผัดมันสิได้ขี่รถคนละคัน มันผัดขี่ไกลบ่อยากขี่รถคนเดียวเดะ ก็เลยสิไปซ่อนรถนำสาววัน ให้บ่าวต้นเมื่อส่ง เห็ดน่ะเห็ดเผาะเห็ดอันปวกแล้วก็ เห็ดเผิ้งพี่น้องเห็ดเผิ้งขาวเนาะกำลังออกหลายว่าซั่นมื้อวานนี้เขาเจ้าขนเห็ดเผิ้งออกแต่ป่าไปขายนะอยู่เบิดมื้อกับเห็ดปวก เห็ดเพาะนางก็ออกหลาย บ้านที่สาวซื่นพาสาววันไปหาปีกายนี่เด้พี่น้อง ปีกายนี่เข้าไปยังว่ามันจนสิยาออกแล้วก็ยังว่าได้หลายเติบเนาะเกือบเต็มกระตาน้อย เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ว่าสิได้บ่เดี๋ยวเมื่อสู่สาววันก่อน เพิ่นกำลังแต่งเครื่องค่ะ ป้าโถเทิงฟ้าอัน แดงเป็นตาสิแดดอยู่มื้อนี้ แต่มันก็เป็นอย่างอย่าคืออายฝนอยู่พี่น้อง เป็นอย่างอัน อย่างหมอกนะเนาะ หมอกตกหลายหลาย ฮอดแล้วมาฮอดบ้านสาววันแล้ว เบิ่งเพิ่นแต่งแล้วหรือยัง สุดท้ายก็สวยจนได้ เดี๋ยวยังถ่าละสาว อันละสาวยังบ่ทันมา เดี๋ยวสิพากันกินข้าวถ่าพี่น้อง กินข้าวเช้าก่อนเพราะมันตอนนี้มันก็สิหกโมงแล้ว
เอาอยู่อุป่า
เอามาโลด แม่แท้นะเฮากินไปแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่ ตีสามตีสี่พู้นเนาะ เราตื่นมาแล้วเราหิวเราก็ปั่นกินนี่ อุปกรณ์ที่เราถือไปก็มี ปิ้งไก่แล้วก็ข้าวเหนียว เนี่ยอันนี้ก็สิเป็นอุปกรณ์หาเห็ดเผาะของเราเนาะเขี่ยจั่งซี้ แล้วก็มีน้ำมีมีด เท่านี้แหละพี่น้องกระตา อันนี้สิเป็นของสาววัน ป๊าโถกระตาบักใหญ่ อันนี้เพิ่นสิได้ปิ้ง ปิ้งหยังก็ปิ้งเป็ด แล้วก็ติบข้าวแล้วก็นี่ อันนี้ก็เอาไว้ขวดเห็ดคือกัน ไปเดี๋ยวสิพาได้สิพากันได้ผู้ละจักกะตามื้อนี้ แบตสำรองเราก็ถือไปนำ ย้านแบตเบิดกลางป่าเดะ แต่ว่าบ่รู้ว่าไปป่ามันสิมีสัญญาณหรือบ่ จักสิโหลดคลิปได้หรือบ่ มีบ้านกินข้าวเช้า อุ๊ย ปีนี้ยังบ่ทันได้กินปลาคองซ้ำปลาน้อยบ่บ่บ่มีคนไปขายอยู่พุ่นน่ะ
มันมีคนใครไปหา
แล้วพอดีเข้าไปแล้วก็มาแต่หาเห็ดปวกแล้วก็พาเข้าไปหาเห็ดเพาะ
อยู่พุ่นเนาะ
เออเห็ดปวกก็ออกเห็ดเผิ้ง
แต่มันอยู่คนละดอนบ่
เพาะ เออ
สบายดีบ่ได้กินข้าวฟาดกินข้าวตั้งแต่ห้าโมงเช้า ขี่ขี่รถไปฮอดก็ต้องหิวคือเก่าแน่ๆเลย
โอ้ยแล้วปั่นอะไรตั้งแต่ สี่โมง
อืมแซ่บอยู่
หากบ่รู้ว่าทางเราสิพาเข้าไปมื้อนี้นะมันสิมี ป่าหน่อไม้หรือบ่ หรือมันสิอยู่โคก
ยังอยู่โคกดีกว่า
ถ้าอยู่โคกเราก็หาแต่เห็ด แล้วหอมันออกหลาย
อยากเบิ่งสัญญาณอยู่ แต่อยากหาเห็ดเผิ้งมันน่ะ
หากป่าเห็ดเพาะมันต้องไผไหม้เนาะ มันต้องมีแต่เห็ดเพาะ อื้อคันเลยยุง
ก็ระวังมือมีแต่ยุงกัด
มันเข้าในน้ำน่ะ
บอกกูไปหาเก็บมังหอยเมื่อวาน
โอเคมาหอยคือยุงกัด
เอาลงไปในขางหนองมันมียุงมีแต่ยุง แต่ว่าอันนี้สงสัยกัดนั่น
อยู่พี่มื้อวานนี่นะฝนตกแรงแต่ว่าอยู่พุ่นน่ะบ่มีฝน แบบตกพอดีอันดินซุ่มหน่อยหนึ่ง
ปิ้ง กินอยู่
กินปลาเนาะ
สิบ่อิ่มบ่พี่
ฮะ
สิบ่อิ่มบ่ตอนไปป่า ยันบ่อิ่ม
เนื้อปิ้งไก่ดีกว่า
ที่แล้วจักได้หยังว่าไปกินข้าวเราบ่ได้หยังซ้ำ
ได้มึงขายปิ้งเด้มึงก็เอาปิ้งมึง
กูบ่จื่อ อื
แต่มื้อนี้มันว่าเป็นตาแดดอยู่
แดดอยู่ยามมื้อเช้าแล้วบ่ายๆแล้วล่ะกึบมา
เมื่อคืนนี้แชตมาชวนอำมาลานำเด้อพี่น้องจ้ะ เลาว่าคือสิไปไกลแท้แล้ววะ เลาว่านเลาย้านหวานใจเลาเมื่อย
บ่ทันได้ตื่นซ้ำ
กาแฟ ไปเอิ้นเอื้อยอำมาลาแหน่
ว่าสิหาซื้ออยู่
บ่ต้องถือเด้อข้าวอันนั้นกำปั้นบักใหญ่หลายกว่าติ๊บนี้
อือ นักแต่ข้าวแต่น้ำนี่แหละ
คันจอดรถบ่ไกลยังว่าเอาไว้กับตารถเนาะ
บ่นะ <coughs> เอาอีกก็ไปใส่กับตารถไว้
มันน่ากูคิดว่าเอาไปใส่กับตารถกูเอาตุ๊ก โออิชิหนึ่งกับตุ๊กอันนั้น
เอาจุ่มหัวเสือจุ่มเดียว
คันหิวข้าวนี่อดได้คันหิวน้ำแบบ สิเป็นลม
มันบ่มีแฮงหรอก
เห็นแต่บางคนน่ะ ไปป่าไกลก็บ่ได้ถือน้ำนะอดน้ำมากินอยู่เรือนอื้อ บ่ได้ขาดน้ำตายแท้ๆ
ออกแต่เรือนแม่นถือโลดนะ ให้แม่เฒ่าอันนะหาซื้อให้ก็สองแสนบ่
บ่รู้ หาอัน แมงอีนั่นคือสิยังบ่ทันออก
ปีเดียวนี้ออกให้แล้วเนาะ
เพื่อเราไปอันเดือนหกเด้เดือนหน้า
อืม ก็คือปีนี้เฮ็ดออกไวกว่าปีที่แล้ว
อืม ปีนี้อั่นตอนหัวปีน่ะจ่มว่าฝนมันบ่ดีบัดมันได้มาแล้วป๊าโธ่ดีโพด
จักว่าดีในช่วงนี้บ่อยากเบิ่งไปก่อน ย้านพอเราตกกะใหญ่ส่ำหนึ่งน่ะกูย้านมันบ่มา
อืม ไก่พ่อคือสิเซาะเบิดแล้ว
ยังบ่ได้ตกส่ำ ห้องเงินเด้ตกมือทำอิฐเอากะ มือต่อมาน้ำเต็มมือต่อมาอีก น้ำเต็มให้น้ำปลอเลย
อยู่พู้นก็ว่าสิตกมื้ออื่น
เอาหัววาน
อื้อ ว่านแล้วนะ อั่น เขาไอ้ลูก ก็คือที่เขาว่าแล้วก็ไปว่านนำเขาไปที่อั่นผู้ดำก็เขามาดำนำเลย
อืม เกี่ยวไอ้สากะเกี่ยวน้องแบม
ยังบ่รู้ตอนเกี่ยวนะ
เฮ็ดสองคนนี่หุ่นกันนะ
อือ
น่าไกลกันเหรอ
อื้อ นาเขาอยู่บ้านละโมง บ้านเมื่อวานตอนฝนตกนะ ผ้าแตกแถวอ้อมเถียงในบ้านนาโมงนะ แตกอันใกล้ๆนี่เปี้ยงอยู่ในกกไม้แล้วเพิ่นมาแตกข้าง <laughs> โอ้ย อันทั้งนบทั้งอันเอิ้นหาอันปู่ย่า
สุนัขอยู่ในเถียง
อือ ตะกี้ว่าสิซื้อมะม่วงสุกนำมาขี้คร้านพาย
ไม่หาหรอก ไว้ทางนั้นดีกว่า
มะม่วงหยังตัวนี้
จักพังเหนือมันหลายๆมันแสบแต่หวานๆ ก็มาหัวทำบุญ มาแต่บ้าน มันกลางปลาอันนี้นะ
อืม
กลางเหรอ
อืม
ได้กินข้าว
อุปกรณ์เราก็คือสิเอาครบเลยติเนาะ
ไปหาเห็ด ไปดู เห็ดเพาะ
ไปให้พอไปสองคน มีดหน่อยถือเอาอยู่
ไม่ได้เอามึงเอาจากดวง
ดวงเดียวมันถือไปซื่อๆเพราะว่าอุปกรณ์เราก็มีแล้วเดะ
แค่ที่ซักนี่คิดว่าไปปาดน้องไม้นั่นแหละ
คืออะไรพอเขารับจำปา
อืม
ผ้าให้ไปเลย
เอาบไปท้าเราอยู่ เรายังให้เป็นหมู่หวมทางอีก
อือเรากินแล้วก็ค่อยขี่ถ่ายเพื่อสิออกไปฮอดปากช่องจะว่าทางเปื้อน
เปื่อนแห้ง เห็นเขาลงเมื่อวาน
สงสัยปีนี้ฝนดีญ้อนบุญบั้งไฟหลาย
อืมบ้านเฮาแล้วบ่เคยมีก็มี
เออ บุญบุญบั้งไฟแบบ หลายแรงปีนี้
<coughs> หากบ้านอื่นมันมีปกติได
แม่นบ่
บ้านละยูมันก็มีปกติเนี่ยแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือบ้านหนองบัวกลับมาเฮ็ดอีกกับบ้านเฮาเท่านี้
หรือว่า หรือว่ารู้สึกมันหลายญ้อนแต่กี้เราบ่ได้ไปบ่แบบบ่ได้สนใจบุญบั้งไฟ
อืมแต่ว่าปีนี้รักสามสิบห้าบ่เห็น
อือแม่นอยู่เนาะปกติเอาตั้งแต่แล้วสงกรานต์
มีรักสามสิบห้าแล้วก็สิมาทาภูได้กว่าหมู่
ไปอยู่หนองบัว
มึงไปบ่
พังเบิก
บ่ไปใช่ ไปคือบ้านเฮาของบ่ม่วนบ่หยังซั่นนะ มันบ่ได้นั่งเลยไปหายืนเพราะว่าไผแวะ <laughs> กูเบื่อ
อืม ไปตอนท่าโพแล้วก็ เห็นบั้งไฟแตก บั้งหนึ่งสองบั้งบ่ตอนไปนะ
แล้วก็ย้าน
อืมมันก็บ่เป็นหยังก็มันอยู่ไกลแบบไกลแรง เดินเขาเจ้ากว้างเดะ
อืม
อยู่ อั่น บังกำแพงโรงเรียน
อืม
มีแต่บ้านเราแหละกบบั้งไฟแตก
มัน มีเดียวบ้านน้องสวงทองเองเนาะ
ตุน อืมบ่ได้เอิ้นให้ขึ้น
มาพี่มาพี่ลูก
เอิ้นให้ยับออกสิตำขาตั้งกล้องลูกพี่พี่
เร็วๆพี่ ตุนตุนตุน เอานี่ นั่งลง
เด้กาแฟอ่ะ
ว่าบ่อยากคือกินบ่จักยาวะ
ขนาดแบบคือกินมาแล้ว
มันไปห้อยแล้วอ้าวกล้องอ่ะตุน
พี่ลูกมาหาพี่เร็วนี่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  เห็นอยู่นี่
อีพ่อเอิ้นไปนำพ่อ
นี่
ไปไปอะไรหัวกู
ไปไล่งัวเร็วๆเร็ว
มาแม่มาแม่
นี่ตุนตุนตุน
ๆยาวบักห่ามึง
<laughs>
ไปอีไปเลยอีพ่อพ่อเอิ้นไหม ดิ
โอเคอิ่มแล้วบัดนี้
กินไหมของมึงชิมมือเลย
บ่คิวบ่ อืม ผู้เขาประกาศหานะเห็นแล้ว
จักแล้วบ่ฮู้พุ่นล่ะ บ่เสร็จไปถามอีหนกเลย กูพันมื้อคืนมื้อก่อนว่ามันไปผูกคอตาย
อืม
คิดว่าสิเห็นอยู่
จักเจ้าว่ามันไปเล่นบ่จักไปเล่นในนอนเรือนหมู่บ่จัก
สิบเจ็ดสิบแปดเข้าคนวันที่สามบ่
บ่รู้
สิบแปดสิบเก้าไอ้มัน มันบ่เคยไปไสมันบ่มีเฮือนหมู่บ่มีอิหยัง แบบว่าบ่เคยหนีแต่แม่ค่ะมันบ่ได้ไปไสเลยมันอยู่แต่กับแม่มัน
ให้มาเห็นแล้วก็ก็ก็บักเมฆบักบอย
อืม
มันย่างลัดขึ้นมาเล่น
เป็นแซ่บอยู่ ดับหรือบ่จากโทรศัพท์
อืมบ่ได้ฮ้อนสิดับ
บ่ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยว พอแล้วบัดนี้เนาะสิไปหาเอิ้นเอื้อยอำมาลาเบิ่งก่อน
เวลาสิตื่น
โอเคทุกคนพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งเฮ็ดเฮาสิได้ผู้ละจักกะตา
ได้แต่บ่มีสัญญาณลงเด้
อืมถ้าลงบัดมา
น่ากลัวหาแล้วตอน ตอนตอนเที่ยงค่ะ ต้องมาลงก่อนคลิปหนึ่ง ขี่รถออกมาหาสัญญาณก่อน
มาหาอยู่ไส <laughs> มันไกลบ้านเด้อ
แถวเที่ยงเขาน่ะมีสัญญาณอยู่
บ่รู้
กูลืมเด้
หากเราไปปีแล้วนี่นะมึงโหลดได้ใด
นั่นติ
อือได้ก็แบบช้าๆโหลดได้แล้วจั่งถ่ายคลิปสองนั่นเด้
จนบ่ายเนาะคลิปหนึ่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าลุ้นคลิปหน้า ไปแล้วสบายดีจ้า